นิสสัน โชว์รูมนิสสัน
ระยอง อ่ะ
เพื่อที่เราจะไปดูนิสสัน Pro โฟร์ เอ็กซ์
อะไรนะ Pro X เหรอ
Pro โฟร์ เอ็กซ์
อ้าวโอเคไป ครับวันนี้มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะครับ <laughs> เรื่องนี้ เพื่อจะรับ รถอันไหนอ๋อนี่ตรงนี้นิสสันอย่างนี้ ไป
ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีและขออภัยเพื่อนๆไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เซอร์ไพรส์คนถ่ายทำมากนะฮะเพราะว่าไอพี่โต้งเนี่ยนะฮะไม่ได้บงไม่ได้บอกว่าวันนี้จะนัดมาดูรถเลยนะฮะ แค่บอกว่าชวนมาเซ็นทรัลเฉยๆแต่เผลอแป๊บๆนะฮะเลี้ยวเข้าโชว์รูมเฉยเลยนะฮะ ถ้าคลิปไม่สมบูรณ์ยังไงก็ขออภัยมือใหม่ในการรีวิวด้วยครับ นี่ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์นิสสันนะฮะก็เดี๋ยวมาดูรถกระบะสักหน่อยนะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่า ดูรถอะไรนะครับผม
สัน Pro โฟร์ เอ็กซ์ ครับ เราต้องขาลุย เราขี่มอเตอร์ไซค์ขาลุยแล้วรถยนต์เราต้องลุยได้ด้วย
อ่าโอเค ครับก็หลังจากที่ได้เดินเข้าไปถามน้องเซลล์แล้วนะครับว่ามีกระบะตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ ให้ลองขับไหมนะฮะ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับก็เดี๋ยวไปลองขับไปลองนั่งดูเลยแล้วกันนะครับว่า ฟีลลิ่งในการนั่งการขับจะเป็นยังไงรู้สึกยังไงนะครับ
เราก็จะเดินทาง
นี่เคยใช้รถนิสสันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ผมใช้ซิลฟี่อยู่
อ๋อ
อันนี้ปาร์คอยู่แล้วเนาะ
อ่า
เปิดแอร์เย็นๆ
อันนี้แอร์สามารถแยกซ้ายขวาได้นะคะปรับอุณหภูมิได้เหมือนกันนะ
อย่าลืมรัดเข็มขัดนะครับ
บอกว่ามันเป็นแมนนวลเนาะ
นี่ กด เดี๋ยวกดเบรกแล้วก็กดสตาร์ทรถนะคะ
เอ่อกดเบรกสตาร์ทแล้วครับ
สตาร์ทแล้วเนี่ย สตาร์ทแล้ว
อ่า
โอเค
ข้างหลังได้แอร์เนาะ
ได้ครับ
มีแอร์อยู่ข้างหลังด้วย
อืมนี่
คืออันนี้แอร์ก็สามารถปรับแยกได้นะคะซ้ายหรือขวา
อืม
ได้
นี่คือ
ก็มีช่อง ยูเอส บี ให้เสียบ
ตู้เย็นไวจังวะ
ตรงนี้เปิด
ให้มัน
เรื่องอะไร
มันบึกบึนแต่ว่าเมื่อก่อนเรานั่งนิสสันมันจะโดดไง
อืม อืมเอาไป เดินทาง เดี๋ยวจะไปหาไฟ ไป
ใหญ่
ถอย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 
อันนี้ถ้าเทียบกับตัวโมเดลเก่าแล้วอ่ะคือไอ้ตรงข้างหน้าค่ะข้าง
เต็มเลย อ่ามีไฟถอยครับ
โมเดลเก่าเนี่ยก็คือตรงเนี้ยมันจะนูนขึ้นมาหน่อยนึงตอนนี้เขาปรับให้มันลงมาแล้วนะคะ
มีไฟถอย
อ๋อ
โอเค
โอ้ ต้องปรับตัวเลยเนี่ย เป็นขับกระบะ
พวงมาลัยนิ่มไหมพี่
ยก
พวงมาลัยมีระบบ Input Control ด้วยนะคะ
อืม
อือฮึ
อืมตัวนี้มี cruise control ด้วย
อ่า control ครบหมดนะครับตอนนี้
เขา
กระจกนะคะจะสังเกตว่าข้างหลังกับข้างหน้ามันไม่เหมือนกัน อันนี้คือยังไม่ติดฟิล์มนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ข้างหลังจะเป็นสีชาสามบานหลัง
อืมอืมอืม
เออเนี่ยแหละไอ้ไอ้ที่ถามว่ามัน
อันนี้สามบานจะเป็นไอ้นี่ acoustic glass นะคะ ก็คือกันเสียงให้สามบานเลย
อืม
นิ่มก็นิ่มนี่หว่าไม่กระโดดนะ
ก็เขาถึงว่าไงเพราะว่าเขารีวิวมาว่ามันมันมันเปลี่ยนไปแล้วไงเพราะเมื่อก่อนเรานั่ง
อืม อืม
ของพี่เอกเห็นปะ
ใช่ เออนิสสันมัน
โอ้ย
อันนี้ feeling จะเหมือนแบบนั่งรถเก๋ง
แรง
อ่าอ่าคล้ายคล้ายคล้าย
อืมใช่
คล้ายๆคือ
เออนิ่มเว้ย
แต่หน้ามันบึกมากเลยนะของ ของไอ้นี่นะ
ใหญ่มากเลยข้างหน้า
โอ้รถแรงเว้ย
นะ
ใช่ใช่ ถือว่าข้างหน้า
อ๋อจะไม่ได้เอากระบะมาเปลี่ยนเนาะ
<laughs> ถือว่าข้างหน้าโอเคนะครับชุดหน้าจอ แล้วก็ชุดพวงมาลัยนะครับมี cruise control มี control อยู่หน้าพวงมาลัยนะครับ
พื้นฐานเนี่ยแค่อยากมาลอง
อืม
feeling ดู
อืมอันนี้เรามาลองว่า รถกระบะ นิสสันแต่ก่อนมันมัน เรื่องโช้คมันไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่นะครับ
เอาไม่ได้เลย
ก็ ถูกเพราะว่าครั้งก่อนเคยเคยนั่งมาแล้วตอนนั้นนะครับพวกแจกพวกแตงกันทั้งทั้งลำนะครับ <laughs> อันนี้ก็เลยมาลองรุ่นใหม่นะครับ ถือว่าบึกบึนโอเคนะครับ
นี่ระบบเตือนเปิดทุกอย่างไว้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
มันมีระบบช่วยเบรก
ใช่ช่วยเบรกค่ะ ก็คือเขาจะทำงาน อ่าระยะทางก็คือไม่เกินกว่าไม่เกินกว่า สี่สิบ กิโลเมตร แต่เขาจะคำนวณด้วยหนึ่งปัจจัยก็คือความเร็วของเรา ระยะทางระหว่างรถคันหน้ากับรถของเรานะคะ ตอนแรกเขาก็จะช่วยชะลอเบรกก่อน เบรกง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีแบบคนขับอาจจะแบบว่าอาจจะเหม่อมั่งหรือว่าอาจจะแบบอันตรายอย่างเงี้ยเขาก็จะเบรกแบบ
อืม อืม
เบรกหัวทิ่มอะค่ะ
อืมเบรกกระทันหันอืม
ใช่ค่ะ
โอ้รถแรงดีว่ะ ถ้าเหยียบแล้วหลังเกาะพื้นหลังติดเบาะนี่
แล้วก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ในการช่วยออกนอกเลนด้วย
อืม
สมมุติถ้าเกิดเรา
อ๋ออ๋อนี่ไงที่
อ๋อ
อ่า
ผมไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวใช่ปะ
ใช่ค่ะใช่
อ่า อ่านะครับอย่างนี้ อ่านี่คือ
พี่
อืม
เรา
ปอค่ะพี่ปอแต่เรารำคาญเราปิดได้นะคะ
อ่า <laughs> ครับนี่
อ๋อเราเปลี่ยนเลนแซงงี้มันก็เตือนใช่ไหม
โชคเปลี่ยน
ใช่แต่ถ้าเราถ้า
เปลี่ยนเลนเราเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวไง
ถ้าเปิดไฟเลี้ยวมันจะ
อ๋อ
อ่า
ไม่เตือน
ถ้าเปิดไฟเลี้ยวก็ไม่เตือน
อ่าอ่าดู
เหมือนเอาสัญญาณนั้นไปบอกว่าเออคนขับรู้เรื่องเนี่ยนี่ไงเห็นปะไม่เตือน
มานะครับนี่คือ อ่า ความเร็วหนึ่งถึงร้อยนะครับก็ใช้ระยะเวลาไม่กี่วินาทีนะครับ
รอบสองพัน
อ่าแต่ว่ารอบรอบอาจจะถึง
ห้าสิบ
สองพันห้าร้อย หรือเกือบ สามพัน นะครับ
ก็ดีอะซิลฟี่อยู่
อ่านะครับนี่คือเสีย
ซิลฟี่ร้อยยี่นี่สามพันกว่าแล้วรอบ
<laughs> อ่านะครับ
กินน้ำมัน
อืม
อ่าครับ
แรงดีไหม
อ่า
เป็น bi-turbo
มีเทอร์โบใช่ไหม
สองตัว
ใช่ค่ะเทอร์โบให้ค่ะเดี๋ยวจะเป็น twin turbo ให้นะคะ
เทอร์โบ เทอร์โบ
มา
เป็น twin turbo
ครับ
รอบต่ำรอบสูง
อืม อ่ะไปเอาซิฟี่มา
แล้วก็ระบบ cruise control นี่ก็คือทำงานในการจับความเคลื่อนไหวระหว่างรถคันหน้ากับรถของเรานะคะได้ปรับจากทางไอ้นี่นะไอ้พวงมาลัยนะคะ
อืม อืม อืม
สมมุติว่าเราปรับว่าระยะทางจากของเราจากคนคันหน้าเนี่ยประมาณสักเอ่อ
อืม อืม
เนี่ยประมาณเท่านี้ก็ได้นะประมาณจากรถล็อกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้มันหมุนได้ใช่ไหม
เราโดยที่เราไม่ต้องไปเหยียบไปเหยียบคันเร่งหรือว่าอะไรจับแค่พวงมาลัยเฉยๆรถมันก็จะแบบไปอย่างนี้ไปมันเองนะคะ
อืม อื ม
อืม
อืมครับน้องๆเขาก็แนะนำ
cruise cruise control
ใช่ cruise control ก็คือเป็นการเรา
อ่า
Adaptive เขาเรียกอะไร Adaptive
จับระดับความเร็วเท่ากัน
ใช่ค่ะระยะทางกับความเร็วเท่ากัน เราเดินทางต่างจังหวัดหรือเป็นขบวนพาเหรดอย่างเงี้ยจะเห็นชัดมากประโยชน์
อืมอืม
แล้วมีอะไรที่โดดเด่นอีกครับในตัวรุ่นนี้
อ่าก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ข้างหน้านะคะในของรุ่นอื่นเนี่ยไม่มีเลยคือของเราเนี่ยนอกจากจะจับคันแรกเราจับคันที่สองด้วย
อืม
อ๋อถัดไปจาก
อืม
ใช่ค่ะกรณีแบบว่าเรามันจะช่วยลดอุบัติเหตุทางทางรถยนต์อย่างเงี้ยเคยเห็นเวลาเขาจอดชนแล้วสอดช้อนซ้อนกันหลายๆคัน
อ่าอ่าใช่ครับ
อ่าถ้าเกิดว่าเราเจอแค่คันเดียวนะคันแรกอย่างเงี้ยเราซ้อนเนี่ยเราเบรกไม่ทันบางที
อืม
แต่นี่คือมันจับพฤติกรรมคนขับของคันหน้าของคันหน้าอีกทีหนึงอย่างเงี้ยค่ะทำให้สมมติว่ารถคันหน้ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอีกคันเนี้ยเราเบรกอย่างเงี้ยรถของเราก็ยังสามารถ
อืม
อืม
ที่จะ save เราได้
หรือว่าไม่ได้จับ
กระบะนาน
คือ
เออ
คือเรียกได้ว่าคือฟังก์ชันเซ็นเซอร์อะไรพวกเนี้ย
อืม
มัน มันเริ่มจะเท่ากับตัวพวกไอ้นี่แล้วนะรถเก๋งรถ
ราราคาเท่าไหร่นะ
แล้วถ้า
ซี พี ยู แล้วนะคะ
เปลี่ยนเป็น four wheel นี่เปลี่ยนได้เลยไหมขนาดไหลๆอย่างเงี้ย
ต้องต้องหยุดก่อนไหม
หลายๆอย่างนี้เหรอคะ ก็
ทีนี้มัน two wheel ไงถ้าจะถ้าจะเปลี่ยนเป็น four wheel high หมุนได้เลยป่ะ
ก็ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยเปลี่ยนได้เลยค่ะ
อ๋องั้นผมบิดมาที่นี่ได้เลยนะ
อ่าฮะ
ขึ้นไหม เออขึ้น โอ้ยก็สนุก กว่า
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
เออมันไม่หนืดมันไม่อืด
นะ
เราเคยขับกระบะรุ่นเก่ามาก่อนเนาะรุ่นแบบรุ่นก่อนหน้านี้ค่ะใช่ไหม
ใช่
จะมีนาวาร่าตัวแรกอ่ะ
อ่า
ปกติถ้าเกียร์ออโต้มันจะหน่วงแป๊บหนึ่งไงเออคือเหมือนรถเล็กอะเหมือนสวิฟอยู่อะ
อืมอืมอืม
อืม
เวลาเราเนี่ย
เขามีระบบเทอร์โบมาช่วยอะค่ะ
อันนี้ก็ อืมอันนี้กำลังได้อะ
อัตราเร่งก็ดีขึ้น
สรุปนะครับ feeling ส่วนตัวของผมเองนะครับ จากประสบการณ์ที่เคยใช้งานทั้งรถกระบะและรถเก๋งมาก่อนนะฮะ Navara ตัวนี้นะถือว่าเป็น minor change ที่ให้ประสบการณ์สำหรับคนที่สนใจในรถกระบะ โฟร์ wheel ในยุคปัจจุบันนะ อีกรุ่นหนึ่งก็ว่าได้นะครับ สำหรับความนุ่มสบายของเบาะที่นั่งและก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะภายในรถเนี่ยครบครันไม่แพ้รุ่นอื่นๆเลยนะฮะหรือไม่น้อยหน้าไปกว่ารถเก๋งบางรุ่นเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกหรือออปชันต่างๆนี่ก็หาดูได้ตามแคตตาล็อกออนไลน์หรือ คลิป Official ของ NISSAN NAVARA นะครับ ส่วน feeling ในการนั่งระบบช่วงล่างนะฮะบอกได้เลยนะฮะว่าดีดีมากนะฮะผมมองว่าความนิ่มเนี่ยไม่แพ้รถเก๋งรุ่น Middle Class เลยด้วยซ้ำนะครับ แม้แต่น่าเสียดายนะครับในการทดสอบในครั้งนี้นะเสียดายที่เราไม่ได้ลองในทางออฟโรดนะฮะแต่สุดท้ายยังไงก็ต้องขอขอบคุณสยามนิสสันตะวันออกระยองนะสาขาทับมา ที่ให้พวกเราได้มาสัมผัสได้มาลองกันนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ปิดคลิปดิพี่นัน
ไปเราภารกิจเราก็สมบูรณ์นะครับ ก็ได้รองเท้าดูรถไฟฟ้า แล้วก็มาดูรถกระบะนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนแนว ไปเล่นโฟวิวสักหน่อยนะครับเผื่อจะได้นะเนาะไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้าติดตามนะครับผม Touring saitum วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม